เมื่อมา10 ปีก่อนผมได้ฆ่าตัวตายด้วยการใช้ปืนยิง ที่หัวใจตัวเอง เนื่องจากผมทุกข์ทรมานแสนสาหัส โรคแพ้ตัวเองที่เป็นอยู่ ซึ่งมันทำให้ผมต้องทรมานโดยทั้งเป็นมาตั้งแต่เด็ก โดยเฉพาะช่วงหลายปีก่อนที่ผมจะฆ่าตัวตาย เพราะทนถึงที่สุดแล้วจริง แต่ว่าผมกลับไม่ตาย เพราะตัวเฉียวไปโดนที่ปอดแทน ทั้งที่จ่อยิงที่อกข้างซ้ายในเผาขน ผมส่งตัวรักษาแผลที่จากกระสุนที่โรงพยาบาล และถูกส่งตัวต่อไปยังโรงพยาบาลจิตเวช ทั้งที่แผลยังไม่หาย หมอจิตเวชที่โรงพยาบาลที่ผมไปรักษาแผลจากกระสุน เพื่อส่งผมไป โดยวินิจฉัยว่า ผมมีแผลทางจิตเวช วินิจฉัยว่าผมเป็นโรคหลงผิด พูดง่ายก็คือหมอไม่เชื่อที่ผมบอกว่าผมแพ้ควันฝุ่นเชื้อโรคมลพิษทั้งหลาย หมอหาว่าผมหลงผิดไปเอง รวมถึง พวกหมอเจ้าที่โรงพยาบาลจิตเวช ก็พานคอยตามกันจนไม่เชื่อกับเรื่องที่ผมพูด แม้แต่เรื่องที่ผมบอกว่าผมแพ้อาหารบางอย่าง ผมต้องทรมานกับโรคที่เป็นอยู่ก็มากเกินพอแล้ว ผมยังต้องทรมานจากการที่ต้องอยู่ในโรงพยาบาลจิตเวชที่ทำรู้สึกไม่อยากติดคุก แถมต้องมากินยาจิตเวชที่ผลข้างเคียงเป็นอย่างมาก มีคนไข้แค่เพียง 10% เท่านั้นที่จะไม่รับผลข้างเคียงจากจิตเวช ตอนที่ผมอยู่ในโรงพยาบาลจิตเวชผมก็พบว่ามีเพียง 10% เท่านั้น ที่มีความผิดปกติจิตใจจริงๆที่เหลือก็ปกติ แต่กลับถูกหมอจิตเวชวินิจฉัยผิด จะต้องซวยเข้าไปที่นั่นเหมือนกับผม ทั้งคนที่เสพยาเพียงไม่กี่ครั้งแต่ไม่ติด คนที่โมโหและทำลายข้าวของ คนที่แค่ขึ้นไปอยู่บนดาดฟ้า แต่ก็ถูกเข้าใจผิดว่าจะฆ่าตัวตาย คนที่ทำแปลกๆจะถูกเข้าใจผิดเขาเป็นบ้า คนที่เกิดมาทั้งหมดนี้ไม่ใช่ปกติเหมือนกับผม แต่กลับถูกวินิจฉัยเป็นโรคจิตเวช จะต้องเข้าไปอยู่ในจิตเวชเหมือนกับผม แถมต้องกินยาที่มันเสีย เป็นอย่างมากแม้แต่ยาพิษ ยาจิตเวชพวกนี้ ซึ่งยาเหล่านี้นอกจากจะเป็นการรักษาให้ไข้หายแท้จริงแล้ว ไม่ทำให้ร่างกาย ของคนไข้ และส่งผลให้สุขภาพย่ำแย่ลงไปอีกอย่างมหาศาล โดยเฉพาะคนไข้ที่ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใด ต่อให้คนไข้ที่มีปัญหาทางจิต แต่มันก็ไม่เคยทำให้ใครหายจากโรคจิตเวชจริงๆมันเพียงแค่บรรเทาอาการ แต่ไม่สามารถรักษาให้ใครหายขาดจากโรคจิตเวชได้จริงๆเลย